สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดหมกหม้อปลา น้อยให้พี่น้องเบิ่ง ไปดับดักมาหวานนี่ครับ หมกหม้อปลา เครื่องปรุงก็มีนะครับผักชีลาวหอม แล้วก็พริก กระเทียม หอมแดงตำไว้แล้วผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ได้หลายเลยนะครับผู้ใดมักก็เผ็ดก็พอประมาณ ตะไคร้ผมสิซอยเอาให้มันบางๆบ่นั่น ครับขับไปแล้วครับ นี่เครื่องปรุง น้ำปลาร้าขาดไม่ได้เลย มากหน่อยมากหลายก็ใส่ลองเบิ่งครับ แล้วก็ผงนัวครับผม เฮ็ดบ่ยากพี่น้องอาหารอีสานบ้านๆเขา เฮ็ดบ่ยาก ตอนนี้อยู่เกาหลีครับเวลาประมาณ บ่ายสองสิบห้านาที วันอาทิตย์ครับเป็นวันหยุดเมื่อไหร่วันหยุด ประมาณนี้เนาะวันหยุด เลยมีเวลาก็เลยสิมาเฮ็ดลง เฟซบุ๊ก ลง YouTube ให้ พี่น้องอยู่ทั้งบ้านพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก เบิ้งสันเดครับเอาคนไปเลย ลงไปครับประมาณนี้ นี่นะครับปลาน้อยเกาหลีไปใช้ดักประมาณนี้มีหอดกบอ้อนหวกครับหวก ใส่ลงไปเลยพวกผักพวกยางเขาใส่พร้อมเลยนะครับว่าหมกหมอกเขาใส่พร้อมกันเลย มากหน่อยมากหลายเขาก็ใส่ อันนี้เอาไว้ก่อน ไอ้หมกหมอกอุนะว่าของอุก็ได้หมกหมอกก็ได้ครับ เพราะนั้นเข้ากันดีๆ แล้วต้องแตะเบิ้งก็ได้ นี่ก็คือลูกโดดครับลูกโดดไปน้ำ เริ่มคั้นก็ใช้น้ำหยอดไปน้อยนี่ที่เด็ดสูตรของคุณพ่อน้ำล้างโคกครับที่เขาตำพริกนั่นแหละที่เขาตำพริกกระเทียมหอมแดงนั่นแหละ ใส่ไปเลย ก็สิประมาณนี้ เอาเกลือใส่น้อยก่อน เกลือ ปลาร้าหยอดอีกหน่อย ปลาร้าสำเร็จครับซื้อร้านไทยมีทุกอย่างครับอยู่เกาหลีตัวนี้ ว่าพี่น้องแรงงานไทยเฮามาหลาย มีแทบทุกอย่างเลย อันที่ผมบ่มีก็คือนี่ไปตู้ลาวครับบ่มีก็เลยเอาผักชีลาวใส่แทน ไม่ได้ปลูกไว้แล้วก็รถไถเขามายังบ่ทันเขาว่าสิมาอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ สิประมาณนี้ครับเดี๋ยวเขาแตะเบิ่งก็ได้ ว่ารสชาติเป็นไงแตะเบิ่งก็ได้ มันพอแล้วผมว่าน้ำจางอยู่เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีก ครับก็สิประมาณนี้เราเอามาเบิ่งเลยเดี๋ยวผมจะข้างหม้อให้ ครับ ไฟยังไม่ต้องเปิดไฟแห้งนะครับเปิดไฟนี่เปิดไฟกลาง เอากับประมาณนี้ ไม่ต้องคนอีกเลยปล่อยไว้แล้วก็ปิดฝา ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวถ้าสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมถ่ายลง Facebook ให้พี่น้องชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ประมาณนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวข้างหน้าผมเทศยังก็ ติดตามให้นะไม่ได้กดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับหลังจากที่เราตั้งไว้ประมาณสิบห้านาทีเราเปิดเบิ้งกันสินี่หน้าตาแบบนี้ครับ ผู้ใดมักน้ำแห้ง หน่อยก็เพิ่ม แห้งข้างไฟอีกจักน้อยนะครับเราไม่ต้องคนเลยเดี๋ยวปลามันสีมุนนะ ครับประมาณนี้โอเค ลองเห็นเบิ้งนะครับพี่น้องไม่ยากครับอาหารอีสานบ้านเฮาบ้านๆแซ่บๆนัวๆสวัสดีครับ